วันนี้นะครับก็วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ผมเองนะครับ จะแนะนำนะครับวิธี ทานมะม่วงนะครับให้อร่อยนะครับ โดยที่ไม่ต้องปอกเปลือก แล้วก็ทานได้เลยนะครับ ซึ่งเราซื้อมะม่วงสุกนะครับ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วนะครับ แค่หั่นนะครับ หั่นนี่ครับ เอามีดนะครับ หั่นนะครับ หั่นให้รอบนะครับในรอบนะครับ พอรอบนะครับแบบนี้ครับ นี่ตรงแป๊กนะครับมา พอรอบเสร็จนะครับ ไม่ยากแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มีดวางนะครับ พอมีดวางแล้วก็จับแบบนี้ครับ จับแบบนี้ครับ หมุนนะครับ หมุน หมุนนะครับ หมุน หมุนปั๊บนะครับ ออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมสวยนะครับ สวยมากนะครับ อ่า สวยนะครับ นี่ครับ สวย แล้วก็วางใส่แก้วเลยนะครับ ใส่แก้ว แล้วตรงนี้นะครับ ที่มันมีเนื้ออยู่นิดหน่อยนะครับ เราก็เอามีดนะครับ หั่นนะครับ หั่น อ่า หั่นนะครับ แล้วได้ทานได้นะครับ นี่ครับ มีดหั่นนะครับ มีดหั่นนะครับ หั่นสบาย เนื้อก็ได้ทานอีกนะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ ใช้มือนะครับ ใช้มือ บิดนะครับ บิด บิด ตรงนี้ครับ บิด บิดออกไปนะครับนะบิดออกไปนะครับ บิดออกไป นี่เราก็มาทานก็ได้นะครับ อร่อยนะครับเนี่ยแบบนี้น่าทานนะครับ ผมวางไว้ก่อนนะครับ แล้วนี่ออกมานะครับ สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับ แล้วเราก็ใส่แก้วนะครับ ใส่แก้วนะครับ ใส่ช้อนนะครับ ใส่ช้อน พร้อมเสิร์ฟนะครับ ทานได้เลยนะครับเนี่ยครับ อร่อยมากนะครับ วิธีปอกมะม่วงง่ายๆ ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับนี่ครับสาธิตให้ท่านแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาไป บอกเพื่อนบอกต่อกันนะครับว่าต่อไปนะครับ เราไม่ต้องปอกเปลือกแล้วนะครับ ไม่ต้องปอกเปลือกหั่นรอบนะครับ แล้วก็ตักทานได้เลยนะครับนะครับทานนะครับ อ่านี่ครับทานมะม่วงนะครับมะม่วงสุกๆนะครับอร่อยอร่อยนะครับนะ อือหือสุดยอด นี่ครับเคล็ดลับ จาก Meet and Meet Hotel นะครับ แนะนำวิธีปอกมะม่วงทานแบบอร่อยอร่อยนะครับ สุดยอดครับ